ครับเชฟใหญ่ไม่เข้าครัวมาแล้วครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะได้นำรถ ของผมเนี่ยเข้าไปเช็คสภาพ 40,000 โลนะครับเวลาถึงแล้วก็คือ 2 ปีนะฮะได้จะนำรถเข้าไปเช็คสภาพนะครับ โดยที่ได้ศึกษากับทางศูนย์มาบ้างนะครับ ว่ามีค่าใช้จ่ายหรือมีรายการอะไรบ้างก็ อย่างเช่นการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องในตัวหลักอยู่แล้วล่ะน้ำมันเครื่อง ในการที่จะเสริมใหม่ในระยะ 40,000 โลก็คือพวกเปลี่ยนน้ำมันเบรกนะน้ำมันเฟืองท้าย ระบบแอร์หรือการสลับยางถ่วงล้ออะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวพวกเราจะเข้าไปที่ศูนย์ดูนะฮะว่า จะมีการทำรายการใดบ้างนะ จริงๆแล้วจะเป็นยังไงหรือว่าเราจะมา ตัดออกรายการใดบ้างนะครับ ว่ามันจำเป็นกับเราไหมหรือไม่จำเป็นอะไรยังไงนะครับโอเค เราจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูนะครับ ว่าเช็คระยะ 40,000 โลจะมีรายการอะไรบ้างนะครับ แต่ว่ารายการเสริมของผมน่าจะเป็นล้างห้องเครื่องนะที่จะเสริมเข้ามานะฮะนอกเหนือจากการเช็คระยะปกตินะครับ แล้วก็ตัวกันสาดของผมมันจะมีกาวที่มันเสื่อมสภาพ มันจะเผยอนิดนึง ผมจะให้ช่างเขาติดให้ ส่วนรายการอื่นๆที่จะ ซ่อมแซมเพิ่มเติมหรือให้ เขาช่างเขาเสริมอะไรไม่มีนะครับโอเคยังใช้รถปกติอยู่นะครับโอเคเราจะได้นำรถของเราไปที่ศูนย์TOYOTAตลิ่งชันนะครับโอเคไปเลยครับ
ถึงแล้ว TOYOTA ตลิ่งชัน ที่ TOYOTA
นี่ครับท่านผู้ชมหลังจากที่เราได้นำรถ TOYOTA เข้าไปเช็คระยะออกมาเรียบร้อยนะครับนี่ครับก็จะมีรายละเอียดอย่างนี้นะฮะ ขอดูที่ใบแรกนะเป็นการ checklist นะครับ เรื่องแบตเตอรี่ระบบไฟฟ้าระบบขับเคลื่อนระบบเบรกระบบช่วงล่างนะระบบความเย็นระบบขนส่งตัวถังนะ ชิ้นส่วนอื่นๆเป็นยังไงบ้างนะครับ ผลตรวจเนี่ยฮะก็จะมีออกมาว่าปกตินะครับ นี่ฮะนี่คือเป็นใบ checklist ที่เขามาชี้แจงให้เรานะฮะแล้วก็มาการ อธิบายหลังจากที่เรานำรถเข้าไปศูนย์นะฮะแล้วก็ มีใบเสร็จรับเงินนะฮะออกมาอย่างนี้ผมจะมาชี้แจงท่านผู้ชมได้หายข้องใจนะใครที่ยังไม่ได้นำรถเข้าไปในการเช็คระยะ 40,000 โลนะครับท่านผู้ชมนะ ครับโอเค ครับTOYOTAกรุงไทยนะ รายละเอียดนะนี่ 31,898 กิโลนะฮะหรือระยะ 2 ปีนะฮะ รายละเอียดในการซ่อมรายการอะไรนะฮะเช็คระยะ40,000 โล24นะบอกเลยนะฟรีนะฟรีค่าแรงนะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องและไส้กรองอากาศนี้รายการนะ เปลี่ยนน้ำมัน ระบบเบรกพร้อมไล่ลมเบรกเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายอัดจระบีเพลากลางตรวจระบบ เครื่องยนต์ตรวจระบบเบรกตรวจ ระบบส่งกำลังตรวจระบบช่วงล่างตรวจไฟส่องสว่างแตรใบพัดน้ำยาล้างกระจกนะตรวจระบบปรับอากาศน้ำยาแอร์นะสลับยางแต่ผมไม่สลับนะฮะลมยาง หน้าหลังตามค่ามาตรฐานอันนี้คือรายการที่เขาแจ้งมาในการเช็คระยะ 40,000 โลนะผมจะตัดไม่สลับยางออกไปนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า ผมยังใช้งานปกติอยู่นะครับ นี่ครับส่วนราย ละเอียดในการ ใช้ค่าใช้จ่ายนะน้ำมันเบรกคลัตช์นะ22224นะครับน้ำมันดีเซลแดงนะครับกระปุกใหญ่แกลลอนใหญ่905นะครับกระปุกเล็ก2กระปุก312นะครับ น้ำมันเฟืองท้าย 1,209 บาท96 สตางค์นะครับ จระบีนะ9จระบีหล่อลื่น 90.28 ปะเก็นน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ18 บาทนะครับแล้วก็ แหวนรองน้ำมันเครื่องนะครับ114 บาทนะฮะกรองน้ำมันเครื่องนะ180 บาทจุด90 สตางค์นะค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ 3,084 บาทจุด14 สตางค์นะครับนะแล้วก็มีงานอื่นๆอีกนะที่ผมแจ้งไปนะครับว่ามีการแก้ไข กันสาดพลาสติกกันสาดติดกาวสองหน้าประตูหน้าขวาที่มันอ้าออกไม่แน่นนะครับท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวมาดูหน้าที่2กัน ที่2ก็จะมี บอกรายละเอียดนะครับ พ่นน้ำยาทำความสะอาดห้องโดยสารฟรีนะพ่นยาฆ่าเชื้อในห้องโดยสารฟรีนะครับนะ แล้วก็ มาตรงนี้เลยนะนี่ผมแจ้งให้เขา ทำเพิ่มเติมนะก็คือบริการล้างห้องเครื่องนะครับเนี่ยมีค่าบริการนะครับ249 บาทนะครับ แล้วก็น้ำยาล้างห้องเครื่อง175น้ำยาเคลือบห้องเครื่อง175ก็รวมเป็น599นะครับ ตรวจสภาพยางสภาพปกตินะครับสภาพยางรถยนต์นะครับแล้วก็ ในการ แจ้งล่วงหน้านะโปรดรับบริการครั้งต่อไปนะครับ 50,000 กิโลหรือประมาณ เดือน2นะ ไอ้วันที่2เดือน8นะค่าใช้จ่ายก็จะประมาณอยู่ 1,600 อันนี้คือเป็นรอบต่อไปแล้วก็การใช้สิทธิ์ฟรีค่าแรงก็ตามระยะที่เราผ่านมานะครับ ส่วนหน้านี้ก็จะเป็นการสรุปรายละเอียดค่าใช้จ่ายนะครับก็ 3683.14 บวกแวตเข้าไป 257.82 ก็เป็น 3940.96 นะครับท่านผู้ชม ก็ถ้าเราหักค่า ล้างห้องเครื่องนะที่เราไม่ได้จำเป็นนะก็จะอยู่ที่ 341 บาทจุด96 สตางค์นะครับนั่นก็คือค่าใช้จ่าย ทั้งหมดในการเช็คสภาพ 40,000 โลนะครับท่านผู้ชมนะ ส่วนรายละเอียดก็จะมาเสริมบ้างให้นิดหนึ่งก็คือเป็นกึ่งสงเคราะห์อยู่ผมคุยกับทางช่างแล้วเขาก็แล้วแต่ลูกค้าการใช้งานมันจะแตกต่างกันใครใช้รถทุกวันอยากใช้แบบที่เป็นสงเคราะห์แท้ก็ได้นะครับผมใช้อาทิตย์ละครั้งบางทีแค่สตาร์ทเองนะครับก็ไม่จำเป็นนะก็ยังใช้กึ่งสงเคราะห์กระปุกแดงอยู่ ส่วนใครเหลือมาอย่างนี้รอบต่อไปก็สามารถที่จะไปใช้ได้คือรอบต่อไปเราก็ซื้อแค่1แกลลอน แล้วก็กระปุก เดียวแล้วก็เรามีเนี่ยฮะเพราะว่ามันเติมไม่เต็มอยู่แล้วเราก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับ ส่วน 40,000 โลหลักๆที่เขาต้องเปลี่ยนคือน้ำมันเบรกแล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายแน่นอนอยู่แล้วนะที่เขาระบุมาอยู่แล้วนะครับส่วนรายการอื่นที่เสริมไปอย่างเช่นสลับยางถ่วงล้อหรือ พวกระบบความเย็นพวกแอร์ผมไม่เปลี่ยนนะครับถ่วงล้อก็พูดง่ายๆก็คือเราใช้รถทุกวันเรารู้ดีว่าประสิทธิภาพในการกินหน้ายางหรือว่าการเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวานะครับเราก็ ไม่จำเป็นนะว่าผมใช้ทุกวันผมรู้ดีว่ามันไม่ได้กินมันยังตรงอยู่เรา สามารถพิสูจน์ได้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็แค่ทดลองดูว่าไปในสภาพถนนที่ดีแล้วก็ ปลอดภัยแล้วก็ลองปล่อยมือสักระยะหนึ่งว่ามันไม่ได้เอียงซ้ายเอียงขวาอันนี้คือ ยางสภาพยางสภาพ ล้อเราปกตินะครับเราไม่จำเป็นต้องทำก็ได้นะครับหรือว่าถ้าใครอยากทำก็ทำได้แล้วแต่นะครับไม่ได้ว่ากันนะครับแล้วก็แอร์ผมก็ไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าผมเพิ่งจะเปลี่ยนกรองแอร์แล้วก็ไปล้างแอร์มาอย่างที่ผมได้ทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนหน้านี้นะครับท่านผู้ชมโอเคครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่ จองคิวในการเข้าไปใช้บริการเช็คสภาพหรือจองคิวในการเข้าไปศูนย์ TOYOTA ในเดือนเกิดนะเขาจะมีตุ๊กตาหมีน่ารักน่ารักอย่างนี้ให้นะฮะท่านผู้ชมนะ จองคิวไปได้นะเดือนเกิดเป็นตุ๊กตาน่ารักน่ารักมีให้เลือกหลายสีนะท่านผู้ชมนะโอเคครับสำหรับ รายละเอียดในการ เข้าไปเช็คระยะ 40,000 โลหรือ 2 ปีก็มีประมาณนี้ส่วนระยะต่อไปเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปชี้แจงให้ท่านผู้ชมได้รับทราบหรือใครมีปัญหาข้องใจอะไร สงสัยอะไรก็สามารถ คอมเมนต์เข้ามาถามได้เลยนะครับวันนี้สำหรับเชฟใหญ่ไม่เข้าครัวขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
น้ำปูร้าตราเชฟใหญ่ สะอาดปลอดภัย ใส่ใจทุกครัว นัวทุกขวด